สวัสดีค่ะ FA ทุกท่าน ในสัปดาห์นี้ FA Playbook Podcast อยากชวนทุกท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น และทำให้บทบาทของ FA ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ทุกวันนี้โลกการเงินเคลื่อนที่เร็วกว่าเดิมหลายเท่า เรากำลังเผชิญกับความท้าทายสำคัญ 2 ด้านในเวลาเดียวกัน คือการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ และผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ปัจจัยทั้งสองนี้ทำให้ความคาดหวังที่ลูกค้ามีต่อ FA ขยับสูงขึ้นมาก จากเดิมที่มองหาเพียงผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม มาสู่การมองหา FA ที่เป็นผู้วางแผนการเงินแบบครบวงจร ที่เข้าใจทุกช่วงชีวิตของลูกค้าอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อชีวิตหลังเกษียณยาวขึ้น ภาระก็ย้ายมาที่ลูกค้ามากขึ้น ข้อมูลประชากรชี้ชัดว่าสังคมไทยกำลังมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นในอัตราที่รวดเร็ว และทุกคนก็มีอายุยืนยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระยะเวลาหลังเกษียณไม่ใช่ 10-15 ปีเหมือนเมื่อก่อน แต่ขยายเป็น 20-30 ปี หรืออาจนานกว่านั้นอีกค่ะ แต่ในขณะที่ช่วงชีวิตหลังเกษียณยาวขึ้น รายได้จากการทำงานกลับไม่ได้เพิ่มตาม ส่งผลให้ภาครัฐไม่สามารถดูแลผู้สูงอายุได้ทั่วถึงเหมือนในอดีต ค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลเพิ่มสูงขึ้นทุกปี ความมั่นคงในบั้นปลายชีวิตกลายเป็นเรื่องที่ลูกค้าต้องจัดการด้วยตัวเองมากกว่าเดิม นี่คือเหตุผลสำคัญที่ลูกค้าต้องการ FA ที่มองภาพใหญ่ เข้าใจบริบทชีวิต และสามารถออกแบบชีวิตหลังเกษียณได้อย่างครบวงจร ไม่ใช่เพียงแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่ง การลงทุนและภาษีเท่ากับความซับซ้อนที่ FA ต้องแปลให้เข้าใจง่ายที่สุด เพื่อให้ลูกค้ามีเงินพอใช้ยามเกษียณ การออมอย่างเดียวไม่พออีกต่อไป เพราะในโลกความจริง สิ่งที่กัดกินเงินออมเร็วที่สุดคือเงินเฟ้อและผลตอบแทนที่ต่ำเกินไปค่ะ ด้านหนึ่งเราอยู่ในยุคที่ดอกเบี้ยเงินฝากลดจาก 15%ในอดีต เหลือเพียงประมาณ 1%เท่านั้น อีกด้านหนึ่ง เครื่องมือการเงินสมัยใหม่อย่างตราสารอนุพันธ์ Unit Link Structured Products เติบโตอย่างรวดเร็วและซับซ้อน จนลูกค้าทั่วไปอาจเข้าใจผิดได้ง่ายค่ะ นี่จึงเป็นบทบาทใหม่ของ FA ที่ต้องแปลงเรื่องยากให้เป็นเรื่องเข้าใจง่าย และช่วยลูกค้ามองเห็นว่าเครื่องมือการเงินแบบไหน ตอบโจทย์เป้าหมายของเขาได้ดีที่สุด ภาษีเองก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะภาษีคือค่าใช้จ่ายที่ลดได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ การวางแผนภาษีที่ดีช่วยให้ลูกค้ามีเงินเหลือมากขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มรายได้เลย เพียงจัดโครงสร้างให้ถูกต้อง เช่นการใช้สิทธิ์ RMF หรือสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการออมระยะยาว ทักษะด้านภาษีกลายเป็นพื้นฐานที่ FA ยุคใหม่ต้องมีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตีความประมวลรัษฎากร หรือความเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ประกันมีผลต่อภาษีอย่างไร เพราะเมื่อช่วยให้ลูกค้าจ่ายภาษีน้อยลงอย่างถูกต้อง เขาก็มีเงินไปออมและลงทุนเพิ่ม ซึ่งทำให้แผนเกษียณแข็งแรงขึ้นอย่างมากค่ะ FA ยุคนี้ต้องเป็นผู้นำทางการเงินทั้งระบบ เพราะความแตกต่างของ FA ยุคใหม่ไม่ใช่แค่รู้จักผลิตภัณฑ์มากขึ้น แต่คือการเชื่อมโยงทุกมุมของการเงินเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน ประกัน ภาษี วางแผนเกษียณ ทั้งหมดนี้ต้องสอดประสานกันเพื่อสร้างแผนการเงินที่สมบูรณ์และยั่งยืน FA ที่ลูกค้าไว้วางใจจริง ๆ คือคนที่
วิเคราะห์สุขภาพการเงินอย่างรอบด้าน
มองเห็นความเสี่ยงล่วงหน้า และสามารถวางแผนที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจในทุกช่วงชีวิต นี่คือทักษะที่ทำให้ FA กลายเป็นคนที่องค์กรต้องการ และเป็นคู่คิดทางการเงินระยะยาวของลูกค้าค่ะ อุปมาเพื่อเห็นภาพแบบง่ายที่สุด ถ้าการวางแผนเกษียณคือการเดินเรือข้ามมหาสมุทร FA ยุคใหม่ก็คือกัปตันเรือมืออาชีพ ที่พาลูกค้าฝ่าคลื่นลมไปอย่างปลอดภัย ความรู้ด้านการลงทุนคือทักษะควบคุมใบเรือให้แล่นเร็วกว่าเงินเฟ้อ ความรู้ด้านภาษีคือแผนที่เดินเรือที่ช่วยเลี่ยงค่าใช้จ่ายไม่จำเป็น การวางแผนแบบรอบด้านคือเข็มทิศที่ทำให้การเดินทางไปถึงเป้าหมายได้อย่างมั่นคงค่ะ ถึงแม้โลกการเงินจะซับซ้อนขึ้นทุกปี แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือความเชื่อใจระหว่างลูกค้าและ FA และความเชื่อใจนั้นไม่ได้เกิดจากคำแนะนำเพียงไม่กี่บรรทัด แต่เกิดจากการที่ FA ช่วยให้ลูกค้าเข้าใจทางเลือก และมั่นใจในเส้นทางที่กำลังเดินค่ะ ไม่ว่าผลิตภัณฑ์จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน หรือโลกจะเคลื่อนไหวเร็วเพียงใด บทบาทของ FA ยุคใหม่คือการเดินเคียงข้างลูกค้า มองเห็นภาพใหญ่ก่อนใคร และนำทางด้วยความรอบคอบเสมอค่ะ เพราะบนเส้นทางการเงินอันยาวไกล การมีคนถือเข็มทิศให้ คอยนำทางอย่างมั่นคง คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า มีเราอยู่ก็อุ่นใจขึ้นมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน FA Playbook Podcast สัปดาห์หน้าค่ะ